เออนี่เดี๋ยวรีบไปแล้วเนี่ย เออ
ช่วงนี้อ้วนจัง ถ้าอ้วนแบบเนี้ยสาวๆที่ไหนเขาจะมาชอบเราอ่ะ เขาต้องหนีเราไปหมดแน่เลยอ่ะ หุยเดี๋ยวเราไปชวนพี่เติ้ลกับพี่นุคุงไปวิ่งกันดีกว่า พี่เติ้ลพี่นุคุงไปวิ่งกันเถอะ พี่เติ้ลไปวิ่งกันพี่อ้วนแล้วรีบลดน้ำหนักเดี๋ยวสาวไม่ชอบ
นะขี้เกียจ
พี่มีเยอะแล้วดิพี่ถึงไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ
เขาไม่ชอบคนผอม
โอ้พี่เติ้ล
ไอ้ชวนนกคุงไปนกคุงอยู่บ้านไป
นี่บ๊อบเป็นห่วงพี่เลยนะ
กูมีความสุขแล้วตอนนี้
โอ้พี่เติ้ลคนอุตส่าห์ชวนไปออกกำลังกายเนี่ยชวนพี่นุคุงก็ได้ พี่นุคุงไปวิ่งกัน พี่นุคุงไปวิ่งกัน
อะไรเนี่ยพี่ดูซีม่าฟิล์มอยู่เนี่ย
ไปวิ่งกันรักษาสุขภาพกันช่วงนี้อ้วนๆกันอยู่เนี่ยสองคนเลยไปชวนพี่เติ้ลพี่เติ้ลก็ไม่ไป
โอ้ เติ้ลเขาไม่ไปหรอกเขาติดผู้หญิงคนนั้นน่ะผู้หญิงเขาเยอะ
มีอีกแล้วเหรอพี่
ใช่พี่เตือนเขาแล้ว
โอ้แล้วพี่จะไปกับบอสไหมเนี่ย
พี่ไม่ไปเดี๋ยวพี่ขอแบบเล่นหุ้นแป๊บนึงผมบอยไปเล่นไงบอยไปนู่นไปเลี้ยวปวกก่อนไป
เกี๊ยวปวกก่อนปะ
เล่นแถวหน้าบ้านไป
โอ้พี่นุคุง
ไปไปไป
ชวนใครก็ไม่มีใครเล่นเลย
ไปไปไป โอ้ยเด็กพวกนี้นี่แค่วิ่งแค่นี้วิ่งคนเดียวก็ได้
ไม่มีใครไปเลยเติ้ลก็นอนดูนี่นะจะออกกำลังกายอะไรดีเนี่ยอ๋อ เรามีเชือกกระโดดนี่นาเราโดดเชือกก็ได้ไปโดดเชือกดีกว่า วันนี้เราจะผอมฮะ
ฮัลโหลฮะเหงา <laughs> อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเอางี้เนี่ยอยู่ที่ไหนโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันอีกแล้วเนี่ยเอาไปเลยสิครับจะรออะไรล่ะครับ ไป โอ้โหเหงาซะด้วย เออนี่เดี๋ยวรีบไปแล้วเนี่ย เออ
เฮ้ย
เฮ้ยบอสเป็นไงบ้าง เฮ้ย นี่เราทำอะไรลงไป
นี่เราทำอะไรลงไป
โอ้ตายแล้ว
<laughs>